สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาวมิสเตอร์กายด้วยนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆคนรักการ์ตูนแปลงร่างทุกคนเลยนะครับ เดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนหกนะครับเป็นเดือนกรกฎาคมทุกคนนี่คือแบบผ่านไปได้ครึ่งปีแล้วเนี่ยทางญี่ปุ่นนะครับก็ได้ปล่อยโปสเตอร์ออกมาแล้วนะครับผมโปสเตอร์ของโดเรมอนภาคใหม่ สองพันยี่สิบสี่ นะซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะครับที่เขาทำ movie นะครับเกี่ยวกับเสียงดนตรีนะครับผมนั่นก็คือโดเรมอน เดอะมูฟวี่ สองพันยี่สิบสี่ นะครับโลกแห่งดนตรีของโนบิตะนั่นเองนะครับผมผมเอาข้อมูลนี้นะครับมาจากเพจกระเป๋าสี่มิตินะครับผมต้องขอขอบพระคุณนะครับ เพจนี้ด้วยนะครับแล้วก็ขออนุญาตนะครับนำข้อมูลนะครับมาใช้ด้วยนะครับผมซึ่งเขาบอกว่าคือมันเป็น The Movie แห่งโลกดนตรีนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องแรกและภาคแรกของโดเรมอนเลยที่เอาดนตรีเนี่ยมาเป็นธีมหลักนะฮะ เขาบอกว่าแนวคิดหลักของตอนนี้นะฮะคือเสียงและเครื่องดนตรีที่เราใช้และได้ยินกันทุกวันนั่นเองนะหากวันหนึ่งเนี่ยมันต้องหายไปจากโลกเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น เพื่อนๆจึงต้องออกผจญภัยนะฮะและช่วยเหลือดาวโลกผ่านเครื่องดนตรีเหล่านี้โดยในภาพเนี่ยก็จะเห็นนะครับโนบิตะเนี่ยกำลังจะเป่าขลุ่ยรีคอร์เดอร์นะฮะอยู่บนอวกาศแล้วก็มีโดเรมอนเนี่ยคอยคุมจังหวะให้นะฮะพร้อมกันนั้นยังแนบข้อความสั้นๆแปะตรงโปสเตอร์นะครับว่าเป็นเสียงดนตรีนะโดเรมีฟาซอนราซิโด นะครับผมภาคนี้เนี่ยคือจะได้ผู้กำกับคนเดิมนะครับจาก The Movie เกาะมหาสมบัติของโนบิตะนั่นเองนะฮะซึ่งการคุมงานในครั้งนี้เนี่ยเขาได้เล่าว่าการจุดประกายที่ทำให้เขากำกับ The Movie ตอนนี้เนี่ยโดยเขาได้เล่าว่านะครับการที่เขาได้จุดประกายนะฮะทำเรื่อง The Movie เนี่ยแล้วก็กำกับเรื่องนี้เนี่ยคือมันเกิดมาจากว่าเขาได้เห็นลูกชายตัวเองนะฮะนั่งร้องเพลงอย่างสนุกหน้าทีวีนะในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เขากักตัวอยู่ที่บ้านนะครับเพราะว่าโดน อ่าโรคโควิดระบาดหนักนะฮะและจินตนาการไปถึงโลกที่โดเรมอนและเด็กๆเนี่ยออกผจญภัยในโลกแห่งดนตรีโดยที่พวกเขาเนี่ยสร้างสรรค์มันขึ้นมาเองนะฮะ หากเด็กๆเนี่ยที่เข้าไปชมภาพยนตร์เนี่ยได้สัมผัสเครื่องดนตรีที่ไม่ได้แค่ฟังนะแต่ได้เล่นไปด้วยเนี่ยมันคงจะเป็นประสบการณ์ที่น่าสนุกน่าดูเลยนะครับซึ่งทางญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้มีการกำหนดวันฉายมาแล้วนะสำหรับฉายที่ญี่ปุ่นนะคือฉายปีหน้าอยู่แล้วคือปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ซึ่งมันจะอยู่ที่เดือนมีนาคมนะครับผมก็ส่วนแฟนๆชาวไทยเนี่ยก็ต้องรอไปก่อนนะครับผมเพราะว่า The Movie ภาค สองพันยี่สิบสาม นะครับของโดเรมอนเนี่ยของคนไทยเนี่ยยังไม่ได้ดูเลยนะนั่นก็คือโดเรมอน The Movie นะครับโนบิตะผจญภัยแดนฝันแห่งเวหาทุกคนก็ คือต้องรอไปอีกสักประมาณเดือนถึงสามเดือนเลยนะเดือนตุลาคมก็ไม่แน่ใจว่าอีกประมาณกี่เดือนนะเพราะว่าตอนนี้มันเดือนกรกฎาคมใช่ไหม เพราะว่าภาค สองพันยี่สิบสาม เนี่ยคือคนไทยเนี่ยจะได้ดูนะครับวันที่ ห้า ตุลาคมนะครับผมก็รอกันไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เวียดนามได้ดูไปแล้ว อินโดก็ได้ดูไปแล้ว ส่วนไทยก็เป็นปลายปีเลย ห้า ตุลาคม ได้ดูแน่นอน แล้วก็ปีหน้าก็ต้องมารอลุ้นกันว่าไอ้ The Movie ภาคดนตรีเนี่ยคนไทยจะได้ดูภาคไทยเนี่ยกันเดือนไหนของปีหน้าทุกคน ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามติดตามชมปิดกายด้วย แล้วก็อย่าลืมนะครับกดถูกใจเพจคนรักการ์ตูนแปลงร่างด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ